พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เป็นความร่วมมือระหว่าง BOI กับตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งที่เองได้พูดคุยกับท่านผู้จัดการมาหลายเดือนที่ผ่านมา เห็นว่ามือของ BOI และตลาดหลักทรัพย์เป็นส่วนที่จะช่วยผู้ประกอบการได้อย่างดี คือถ้าเรามาผนึกกำลังกันเนี่ยก็จะเป็นพลังที่คูณ สอง ที่จะช่วย support ผู้ประกอบการให้สามารถเติบโตได้แล้วก็แข่งขันได้ในโลกยุคใหม่นะครับก็เป็นที่มาว่าเราเลยได้คุยเรื่องกิจกรรมที่ทำงานร่วมกันในช่วงแรก สอง เรื่องสำคัญ เรื่องแรกก็คือการดึงเอาบริษัทที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ที่เป็นบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมใหม่ๆ อย่างเช่นเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ก็อุตสาหกรรมด้านดิจิทัลทั้ง Data Center ด้วยให้เข้ามา list ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งก็ได้ประโยชน์หลายทาง คือทางฝ่ายเอกชนเองก็ได้เพิ่มศักยภาพในการระดมทุน เราเองก็ได้เพิ่มมาตรฐานในเรื่องของด้านธรรมาภิบาลภาคธุรกิจมากยิ่งขึ้น รวมทั้งส่งเสริมให้มี product ใหม่ๆมีศักยภาพในตลาด เป็นการส่งเสริมให้คนไทยมีโอกาสมาร่วมเป็นเจ้าของในธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ได้พูดคุยกับตลาดหลักทรัพย์ไว้นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการผนึกกำลังกันเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมีการยกระดับประสิทธิภาพ แล้วก็รวมทั้งให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืนผ่านกลไกของสองหน่วยงาน โดยตลาดหลักทรัพย์มีโครงการที่เรียกว่า Jump Plus BOI เรามีมาตรการที่เรียกว่าการยกระดับอุตสาหกรรมไปสู่ Smart แล้วก็ Sustainable Industry ซึ่ง สอง มาตรการนี้เสริมกันได้อย่างดี เพื่อที่จะกระตุ้นให้บริษัทมีการลงทุน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต มีการใช้ Green Technology เข้ามาทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็น สอง เรื่องที่ความร่วมมือระหว่าง BOI และตลาดหลักทรัพย์ในการดึงให้บริษัทเข้ามา list ในตลาดที่ได้หารือกับทางทีมของตลาดหลักทรัพย์ก็เห็นว่ามี สาม สาขาที่มีโอกาสสูงกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะซึ่งมีผู้ลงทุนรายใหม่ๆเนี่ยเข้ามาลงทุนในไทยเป็นจำนวนมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา อย่างล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วก็มีทั้งไม่ว่าจะเป็น Haier Hisense บริษัทโฮมาอันนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ หนึ่ง อันที่ สอง ก็คือกลุ่มของยานยนต์สมัยใหม่ทั้ง อี วี ทั้งแบตเตอรี่ชิ้นส่วนสำคัญแค่เฉพาะ อี วี ก็มีผู้ผลิตรถยนต์รายใหม่เข้ามาลงทุนในไทยมากกว่า สิบ รายในช่วงที่ผ่านมาแบตเตอรี่เนี่ยก็มีเราส่งเสริมไปเกือบเกือบห้าสิบ โครงการปีที่แล้วก็เริ่มจะมีโครงการต้นน้ำแบตเตอรี่ที่ผลิตแบตเตอรี่เซลล์รายใหญ่เนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วก็ส่วน key part อื่นๆว่าจะเป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ บี เอ็ม เอส ดี ซี ยู ก็เริ่มทยอยมีผู้เข้ามาลงทุนมากขึ้น บริษัทเหล่านี้ก็มีโอกาสสูงที่เราจะเชิญชวนให้เข้ามา list ได้ กลุ่มที่ สาม ก็คือกลุ่มด้านดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น Data Center Cloud Service หรือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์รายใหญ่กลุ่มเหล่านี้ก็เป็น Tech Company มาจากทั้งฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีจีนมีความสนใจที่จะเข้ามาระดมทุนในประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น สาม กลุ่มสำคัญที่เราทำงานร่วมกันเรามีการ match ให้บริษัทเหล่านี้ได้มาพูดคุยทางตลาดหลักทรัพย์บ้างแล้วนะตลาดหลักทรัพย์อยู่ระหว่างการที่จะมาปรับปรุงเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ในการดึงกลุ่มนี้เข้ามา list ได้เพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเป็นนักลงทุนรายใหม่บริษัทแม่มีความมั่นคงแข็งแรงและเป็นบริษัทขนาดใหญ่เพียงแต่ว่าเมื่อเข้ามาลงทุนในไทยเข้ามาจัดตั้งบริษัทในเมืองไทยก็เป็นบริษัทใหม่และอยู่ในช่วงการก่อสร้างโรงงานบ้างเพิ่งจะเปิดการผลิตบ้าง ถ้าต้องดู track record สามปีเขาอาจจะไม่มีเพราะว่าเป็นรายใหม่เพิ่งเข้ามาแต่บริษัทแม่เนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่แล้วเพราะนั้นก็อาจต้องมีการปรับหลักเกณฑ์บางส่วนเพื่อรองรับกลุ่มนี้ที่เราช่วยในการเชิญชวนนะอย่างที่ผมเรียนว่าเราเน้นที่ สาม กลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นถือเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต แล้วก็เป็นฐานอุตสาหกรรมใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นเกิดในประเทศไทยไม่นานนี้และเรามองว่ามีศักยภาพสูงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เองที่นอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผมนำเรียนไปก็มี กลุ่ม Printed Circuit Board หรือว่า พี ซี บี พี ซี บี เนี่ยแค่ช่วงประมาณ สาม ปีนี้เรามีมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โครงการเงินลงทุนมากกว่า สองแสน ล้าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เราก็จะอยากไปเชิญชวนเข้ามาด้วย แต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมีการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ยานยนต์เนี่ยคนทราบดีว่าประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์อันดับหนึ่งของอาเซียนมาหลายสิบปี และเราเป็น top สิบ ของโลก อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เรามี supply chain ของรถยนต์ที่ค่อนข้างจะครบวงจร แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค เป็นจุดดึงดูดอันหนึ่งที่สำคัญ เรามีศักยภาพในการต่อยอดไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นไฮบริด plug-in hybrid หรือว่าแบตเตอรี่ แล้วก็แน่นอนว่าเวลาเราพูดถึงรถยนต์เนี่ยโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นไฮบริด plug-in hybrid หรือว่า บี อี วี ก็ตามแบตเตอรี่คือหัวใจสำคัญ เราก็เน้นในการที่จะส่งเสริมให้เกิดฐานการผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทย เราเริ่มต้นจากการผลิตแบตเตอรี่แพ็คแล้วก็ถอยหลังมาถึงโมดูล ปัจจุบันเริ่มต้นมีแบตเตอรี่เซลล์เป็นต้นน้ำสำคัญเข้ามาลงทุน ซึ่งอุตสาหกรรมแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้เพียงแต่ตอบโจทย์เรื่องรถยนต์ อี วี เท่านั้นแต่ว่าแบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญของระบบกักเก็บพลังงานด้วย ยิ่งเราต้องการส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานสะอาดในประเทศไทยมากเท่าไหร่แบตเตอรี่ก็เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นการที่บริษัทเหล่านี้มาลงทุนตั้งฐานผลิตแบตเตอรี่ในไทยก็ป้อนได้ทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมของระบบพลังงานไฟฟ้าพลังงานสะอาด อีกส่วนหนึ่งของอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาลงทุนในไทย ตลาดหนึ่งที่สำคัญของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็คือตลาดรถยนต์ด้วยเช่นเดียวกัน ชิ้นส่วนที่เติบโตเร็วก็คือชิ้นส่วนที่เรียกว่าเป็น Automotive Electronics คือเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ป้อนสำหรับรถยนต์ และก็รวมทั้งการเติบโตของเทคโนโลยี เอ ไอ ทำให้มี Data Center จำนวนมากเข้ามาลงทุนตามการเติบโตของ เอ ไอ ของ Cloud Service เอ ไอ Server เหล่านี้ก็ต้องการชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีคุณอย่างโรงงานล่าสุดที่มีการวางศิลาฤกษ์เมื่อเช้านี้ก็คือของ Panasonic เพราะนั้นก็จะผลิตเป็นวัสดุสำหรับ พี ซี บี ขั้นสูงที่ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมทั้งใช้ใน เอ ไอ Data Center ด้วยเราพยายามที่จะเชิญชวนบริษัทเหล่านี้เข้ามา list ในตลาดหลักทรัพย์แต่แน่นอนว่ามีปัจจัยที่ต้องพิจารณาอยู่หลายเรื่อง บริษัทเองมีความสนใจหลายรายที่เรา match ให้มาคุยกับทางตลาดก็มีทั้งกลุ่มของ อี วี กลุ่ม Data Center กลุ่มผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ด้วย ตอนนี้เขาเขาได้บอกฝั่งตลาดหลักทรัพย์แล้วว่าเขามีความประสงค์ยังไงบ้าง ซึ่งทุกรายเนี่ยมีความสนใจทางตลาดเองได้รับฟัง feedback จากทางภาคเอกชนแล้วอยู่ระหว่างการที่จะพิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมเกณฑ์เดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้เพราะเกณฑ์เดิมดู track record ย้อนหลังที่บริษัทเหล่านี้เป็นรายใหม่อันนี้ทางตลาดกำลังพิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมเดี๋ยวท่านผู้จัดการคงจะให้ข้อมูลได้การลงทุนมีแนวโน้มที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยควรจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำมีโครงการหลายๆโครงการที่ยังติดปัญหาอุปสรรคบางเรื่องอยู่ อันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเร่งรัดการลงทุน แล้วก็การแก้ไขปัญหาอุปสรรคอย่างที่ผมได้เรียนว่ามีปัญหาที่เป็นปัญหาร่วมกันของบริษัทหลายๆรายเนี่ยอยู่ สาม เรื่องใหญ่ๆหนึ่งก็คือเรื่องระบบไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะระบบส่งในบางพื้นที่ อันที่ สอง ก็คือเรื่องของพื้นที่อุตสาหกรรมที่มีจำกัดมีราคาสูง อันที่ สาม ก็คือเรื่องวีซ่าและ work permit ที่ยังให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใน สาม เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่เราหยิบขึ้นมาเพื่อจะแก้ไขให้สำเร็จทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความสะดวกมากที่สุด นอกจากนี้เรายังมีการทำกลไกที่เรียกว่า Thailand Fast Pass อันนี้ก็เพื่อจะทำให้เกิดการเร่งการลงทุนผ่านการอำนวยความสะดวกในช่องทางที่เรียกว่า Fast Track ในการไปขอใบอนุญาตต่างๆ จากหน่วยงานที่ปัจจุบันเนี่ยเวลาบริษัทจะมาตั้งโรงงานมาลงทุนในประเทศไทยต้องขอใบอนุญาตค่อนข้างจะเยอะปกติแต่บริษัทก็ไปติดต่อกันเองตามขั้นตอนต่างๆตามขั้นตอนปกติของแต่ละหน่วยงานอาจจะมีล่าช้าบ้างมีคอขวดบ้างกลไก Thailand Fast Pass จะมาช่วยในการทะลุทะลวง แล้วก็ทำให้เป็นการทำงานร่วมกันของ บี โอ ไอ กับหน่วยงานที่เป็นมีอำนาจอนุมัติอนุญาต โดยเราจะหยิบเอาขั้นตอนธุรกิจที่สำคัญที่มีผลกับการเริ่มต้นธุรกิจประมาณ สี่ห้า ขั้นตอน ซึ่งเดี๋ยวจะขอนำเสนอบอร์ดก่อน แล้วก็เราจะทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ เพื่อ ทำข้อตกลง ถ้าบริษัทใดก็ตามที่ได้รับบัตร Fast Pass เวลาไปขอใบอนุญาตจะได้รับบริการที่เป็น Fast Track เพื่อช่วยให้บริษัทเหล่านี้ได้เริ่มต้นธุรกิจในไทยเร็วที่สุดนั้นกลไกที่ผมพูดมาทั้งการแก้ปัญหาอุปสรรคแล้วก็รวมทั้ง Thailand Fast Pass ก็จะช่วยทำให้บริษัทในอุตสาหกรรมเป้าหมายเริ่มต้นธุรกิจเร็ว แล้วก็ทำให้สามารถจะสร้างประโยชน์กับเศรษฐกิจไทยได้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงาน การเชื่อมโยง supply chain ในประเทศ การที่จะพัฒนาบุคลากรทักษะสูง รวมทั้งการส่งออกสร้างรายได้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศด้วย สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นเร็วถ้าเขาเริ่มต้นธุรกิจได้เร็วเรามีโครงการที่อนุมัติไปแล้วในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้เริ่มต้นลงทุนจำนวน เจ็ดสิบ โครงการเงินลงทุนประมาณ สามแสนล้านบาท อันนี้เป็นกลุ่มสำคัญที่เราอยากจะเร่งให้เกิดการลงทุนเร็วที่สุดก่อนครับขอบคุณมากครับ ครับ